แอปพลิเคชันชื่อดัง Third Credit ซึ่งหลายๆท่านวันนี้คงทราบแล้วนะครับ ชัดเจนแล้วว่าเขาเป็นรูปแบบแชร์ลูกโซ่ครับ ในวันนี้เขาได้หายไปแล้วครับ หรือว่าศัพท์ในวงการแชร์ลูกโซ่ ที่หลายๆคนเรียกกัน คือเขาบินไปแล้วครับ โดยคาดว่าความเสียหายเบื้องต้นนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ อาจจะมากกว่านั้นนะครับผม เท่าที่ทราบมานะครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับ วันนี้มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าใจหายนะครับ มาอัปเดตกันให้ทราบครับ หลังจากก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับ ที่มีข่าวเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ของการหาเงินในรูปแบบการดู YouTube แล้วได้รายได้นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งได้ตามข่าวเช่นกันนะครับ โดยผมก็ไม่ทราบว่ามันเริ่มมานานหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในวันนี้นะครับมีอีกหนึ่งรูปแบบแชร์ลูกโซ่นะครับ ซึ่งเขามาในรูปแบบของแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ชื่อ Third Credit ครับ ซึ่งเป็นการหาเงินในรูปแบบที่อ้างอิงถึงการปล่อยสินเชื่อนะครับ ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นตัวกลางระหว่างผู้กู้สินเชื่อในต่างประเทศ กับธนาคารในต่างประเทศครับ และหากเราเป็นผู้ร่วมลงทุนนะครับ เราก็จะได้ส่วนต่างนะครับจากการปล่อยเงินทุนหมุนเวียนสินเชื่อครับ หรือเขาใช้ศัพท์ว่าการชำระเครดิตครับ หรือที่แพลตฟอร์มเขาอ้างว่าเราจะได้ส่วนต่างจากค่าบริการ และจากที่เห็นตัวเลขของผลตอบแทนนะครับ ที่ได้มาจริงนะครับ จึงทำให้หลาย ๆ ท่านเกิดการเสียรู้ตรงนี้ครับผม ยอมรับนะครับว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เคยทดลองเช่นกันครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะครับ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นจากสื่อช่องทางใด ๆ ก็ตามนะครับ เกี่ยวกับข่าวของเอ่อ Third Credit นี้นะครับ ถึงแม้ว่าช่องทางนั้นๆนะครับ หลาย ๆ ช่องเขาก็จะเตือนไว้ว่า โปรดใช้วิจารณญาณของตัวเราเองนะครับ ในการรับชม รับฟังและตัดสินใจ และเขาก็ย้ำว่าการลงทุนคือความเสี่ยงก็ตามนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ตรงนี้เป็นวิจารณญาณของเรานะครับ แต่ผมลองเทสนะฮะในจุดที่ผมรับความเสี่ยงได้ครับ โดยเริ่มจาก ยี่สิบ เหรียญไป สามสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็เติมเงินอีกครั้ง สอง ครั้งครับ แล้วก็ใจตุ้มๆต่อมๆด้วยการทดสอบการถอนครับ ซึ่งลึกๆนะ ใจหนึ่งผมก็กลัวว่าจะถอนไม่ได้เช่นกันครับ แต่โชคดีที่ถอนมาได้นะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวครับ ซึ่งถ้ายังไม่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับ ผมยอมรับตรงๆเลยนะครับ ผมก็อาจจะหลงเชื่อลงเงินไปอีกก้อนหนึ่งครับ แต่โชคดีที่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยฮะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่มีเงินที่จะทดสอบในการลงนะครับ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้พอดีครับผม โดยแอปพลิเคชันนี้นะครับเขาจะมาในรูปแบบประมาณว่าให้เราดำเนินการชำระเครดิตครับ และจะได้รายได้นะครับ หรือว่าส่วนแบ่งตอบแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน โดยมีกำหนดระยะเวลาตั้งแต่ เจ็ด วัน สิบห้า วัน สามสิบ วัน จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ ซึ่งแบบรายวันได้ไหมผมทำแล้วได้ฮะ แต่มันจะได้น้อยหน่อยนะครับ จนกระตุ้นให้เราเกิดความ อยากลงเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ขอสรุปอย่างนี้นะครับ จากที่ผมสัมผัสมานะครับ สิ่งที่ทำให้คนส่วนมากเสียรู้นะครับ น่าจะมีดังนี้ครับ หนึ่งครับ เขาจะมีการจดทะเบียนบริษัทนะครับ โดยเจ้านี้ผมเช็คจาก ดี บี ดี แล้วเขามีทุนจดทะเบียน ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ แต่อย่างว่าตัวเลขในการจดทะเบียนเนี่ยอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ อีกทั้งมีออฟฟิศหลักนะครับ ตั้งอยู่ที่สถานที่หนึ่งนะครับ ใจกลางเมืองในกรุงเทพนะครับ ซึ่งดูแล้วน่าเชื่อถือมากครับ กับสองนะครับ หลักๆเลยคือผลตอบแทนล่อตาล่อใจครับ โดยที่ทราบมานะครับ เขาเพิ่งเปิดให้บริการน่าจะประมาณเมษาหรือพฤษภาคมที่ผ่านมาปี หกห้า นี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เปเปอร์เชื่อว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ทราบหรือไม่มีความรู้กับประสบการณ์แชร์ลูกโซ่ตรงนี้จริงๆ และทำให้เกิดการหลงเชื่อนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ มีประสบการณ์ในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ หรือมีความรู้เบื้องต้นของเรื่องแชร์ลูกโซ่แล้วนี่แหละครับ เพียงแต่ว่านึกไม่ถึงว่ามันจะบินเร็วขนาดนี้จริงไหมฮะ โดยส่วนใหญ่เท่าที่ทราบมานะครับ ธุรกิจพวกแชร์ลูกโซ่พวกนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สอง ปีถึง สาม ปีนะครับ โดยประมาณนะครับ ถึงจะเกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์งูกินหางนะครับ เงินหมุนเวียนเขาจะขาดสภาพคล่อง การเงินสะดุดแล้วก็ล้มพับไป จะเกิดการระดมทุนครั้งสุดท้ายก่อนที่จะทิ้งทวนกันไปประมาณนี้ครับ แต่แพลตฟอร์มนี้นะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไวมากครับ ไม่ถึงปีหนึ่งเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาครับ ก็ถือเป็นความรู้ใหม่ของผมเช่นกันนะครับเนี่ยสามนะครับเขามีรูปแบบการสะสมแต้มนะครับ ที่ทำให้สามารถแลกของรางวัลเล็กๆ ใหญ่ๆ ต่างๆ ได้มากมายด้วยครับ โดยแต้มเนี่ยเราสามารถได้มาจากการเชิญชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็จากการทำภารกิจครับทำให้ข้อนี้ถือว่าดึงดูดใจพอสมควรเช่นกันครับ สี่นะครับเขาจะมีการรับสมัครตัวแทนพาร์ทไทม์นะครับ โดยที่พาร์ทไทม์เขาเนี่ยมันจะมีเงินเดือนให้ด้วยครับ ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจมากๆครับ และตรงนี้ผมก็ได้ทดสอบไปนะครับ เรียกว่าก็เกิดการหลงเชื่อเช่นกันครับ ผมยังแอบเสียวเลยว่าเขาจะเอาข้อมูลเราไปทำอะไรหรือเปล่าครับผม ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นประเด็นหลักๆครับ ที่ทำให้แชร์ลูกโซ่ตัวนี้เนี่ยก่อความเสียหายในวงกว้างในระยะเวลาอันสั้นครับผม ไม่เห็นจุดที่มันคล้ายๆกันดังนี้นะครับ หนึ่งครับ ส่วนมากผลตอบแทนจะสูงจนน่าตกใจนะครับ หรือล่อตาล่อใจมากๆเลยครับ สองครับ เขาจะตอบแทนจริงให้เราจริงๆนะครับ ในระยะแรกและระยะกลางนะครับ เพียงแต่เราไม่รู้นี่ว่าแชร์ลูกโซ่มันจะมีอายุเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นระยะแรก และระยะกลางของแต่ละ ฟอร์แมตแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะครับแชร์ลูกโซ่ที่สามปีล้มระยะแรกอาจจะตอบแทนปีหนึ่งปีครึ่งสองปีก็เป็นไปได้แชร์ลูกโซ่ตัวนี้ Third Credit เนี่ยถ้าสมมติว่า หก เดือน เจ็ด เดือนเขาล้มเนี่ยแสดงว่าไอ้ช่วงแรกๆก็คือ สอง สาม สี่ เดือนเนี่ยเขาก็จะมีการปันผลแจกจริงถูกไหมฮะฉะนั้นถึงกำหนดระยะเวลาไม่ได้ว่ากี่เดือนกี่ปีที่แจกจริงแต่มันสัมผัสได้ว่าระยะแรกและระยะกลางของ circle วงจรนี้แหละครับที่มันจะแจกจริง ทำให้เราได้จริง สามนะครับหลังๆพวกแชร์ลูกโซ่จะเริ่มพัฒนามาในรูปแบบของบริษัทนะครับจดทะเบียนบริษัทเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วด้วยครับสี่นะครับสิ่งที่ผมเห็นนะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันขนาดไหนนะครับซึ่งอยากแชร์เป็นข้อมูลฟังหูไว้หูนะครับรูปแบบมิจฉาชีพหลังๆเนี่ยจะมีคนจีนเป็นเจ้าของหรือว่ามีเอี่ยวด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น นายทุนจากจีนไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่เขียนต่างประเทศอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ว่าจีนหรือต่างชาตินะฮะมีเข้ามาเกี่ยวข้องครับผมโดยที่ห้านะครับพวกแชร์ลูกโซ่เหล่านี้นะครับก่อนที่เขาจะล้มหรือจะบินนะครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างนะครับที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์ล้มหรือบินครับอาทิเกิดการถอนเงินไม่ได้นะครับโดยจะมีการยกเหตุผลที่น่าเชื่อถือหรือน่าฟังนะครับในตอนนั้นนะครับ มาอ้างอิงมาโน้มน้าวใจให้กับผู้ลงทุนครับทั้งหมดนี้นะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยผมยังเห็นอีกประมาณเอ่อ สองถึงสี่ อะ format หรือแพลตฟอร์มนะครับที่ตอนนี้ใจผมก็โอนเอ็นว่าน่าจะใช่แชร์ลูกโซ่หรอและยังไม่เกิดการบินหรือว่าความเสียหายเกิดขึ้นนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมพูดไม่ได้นะครับว่าตัวไหนเนี่ยผมอาจจะถูกฟ้องได้ใช่ไหมหรือว่าคนที่กำลังได้กำไรอยู่นะครับเขาก็อาจจะไม่เชื่อถูกไหมฮะแล้วเขาก็จะมาด่าผมได้ ดังนั้นนะฮะ ผมจึงอยากให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหรือว่าเสพข่าวสารข่าวประชาสัมพันธ์ใดๆอยากให้หาข้อมูลเพิ่มเติมและตัดสินใจด้วยตนเองนะครับอย่างผมนะครับต่อให้ทำคลิปอะไรไปเนี่ยส่วนมากเนี่ยสังเกตได้ว่าผมจะย้ำเสมอเลยนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครับผมและหากถ้าเราจะต้องการตัดสินใจลงทุนอะไรไปนะครับการลงทุนคือความเสี่ยงนะครับควรศึกษาเพิ่มเติมและหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะครับผมอยากทิ้งท้ายให้ทุกท่านทราบนะครับว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆจริงๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะช้าไปไหมสำหรับผู้ที่เกิดความเสียหายไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่แพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยนะครับผมขอให้ร้ายกลายเป็นดีนะครับและจากหนักกลายเป็นเบานะครับและใครก็ตามที่ยังอยู่ในวังวนนะครับของแชร์ลูกโซ่นะครับหรือโมเดลที่คล้ายๆกันนะครับขอให้ใช้สติและวิจารณญาณของตัวท่านเองนะครับให้ดีที่สุดนะครับโดยหากใครมีประสบการณ์หรือข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับมาอัปเดตกันได้นะครับโดยการคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมช่วยกดติดตามช่องนี้นะครับกด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกวันอังคารพฤหัสและวันเสาร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ